เป็นเขียงคอลเลกชันล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาเลยครับสดๆร้อนๆเลย แต่ผมเริ่มทำมาประมาณ 3 วันแล้วนะครับ มันเพิ่งจะเสร็จ ถ้าเป็นลาย 3D ที่เป็นมิติประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานเลยครับ ไม้ที่ผมใช้ก็จะมี 3 ชนิดเหมือนเดิมครับ มีไม้วอลนัท ไม้เมเปิล และก็ไม้เชอร์รี่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ไม้อยู่ประมาณ 3 4 5 ชนิดวนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าการทำเขียงแบบ end grain เนี่ยความแข็งของไม้เนี่ยมีผลต่อการแตกหัก คือไม้พวกนี้ค่าความแข็งเขาจะอยู่ใกล้เคียงกันครับ รวมไปถึงรสชาติของไม้อะไรเงี้ยว่ามันมีพิษหรือไม่มีพิษ ถ้าความแข็งมันใกล้เคียงกันเนี่ยเวลายืดหรือหดตัวเนี่ยเขาจะมีความใกล้เคียงกันแหละครับ คือมันจะไม่แตกออกจากกันนะแต่จริงๆอะไม้เนื้อแข็งก็ทำได้นะครับ แต่จะไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะว่าเขียงแบบเนี้ยเขาจะใช้เป็นการหั่นหรือซอยอะไรอย่างเงี้ย คือมีดก็ค่อนข้างมีราคาในระดับหนึ่ง ถ้าจะแบบสับหนักๆนี่ก็อย่างที่เคยเล่าครับว่าเขียงไม้มะขามบ้านเราดีกว่า end grain เหมือนกัน และการทำเขียงแบบ end grain เนี่ยคือเราต้องเลือกไม้ที่เป็นแบบไม้เนื้อละเอียดนะครับ ยิ่งเนื้อเขาละเอียดเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นรูพรุนลงไปครับมันยิ่งน้อย แต่ถ้าเป็นพวกไม้เนื้ออ่อนหรือเนื้อหยาบอย่างพวกไม้โอ๊กไม้แอชหรือไม้สนอย่างเงี้ยไม้พวกนี้มีโอกาสที่จะเกิดรูพรุนง่ายนะครับถ้าเราใช้งานไปนานๆนะและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเขียงเราเนี่ยจะเป็นที่สะสมแบคทีเรียชั้นดีเลยครับ แต่ถ้าเราทำโชว์หรือทำสวยๆเอาไว้แต่งในครัวนี่ก็ได้ตามปกติเลยครับ ถ้าจะทำใช้งานจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นไม้เนื้อละเอียดหรือ close grain ดีกว่าครับเนี่ยวันนี้ผมแอบมีสาระนะเนี่ยเปล่าหรอกครับมีพี่ๆถามกันเข้ามาหลายคนเลย เดี๋ยวผมขออธิบายผ่านคลิปนี้เลยดีกว่าเผื่อมีเพื่อนๆบางคนอยากรู้ด้วยอย่างนี้ครับส่วนเรื่องกาวที่ใช้ก็จะเป็น food contact นะครับที่สามารถสัมผัสอาหารได้ไม่อันตราย ในความหมายของผมก็คือ ถึงมันจะเข้าไปในร่างกายเรา แต่มันจะไม่มีการดูดซึมครับเหมือนร่างกายเราจะไม่ดูดซึม แต่จะถูกขับออกเหมือนของเสียทั่วๆไปเลยครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมอธิบายถูกหรือเปล่า แต่ที่แบบศึกษามาก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าพี่ๆมีความรู้ด้านนี้สามารถคอมเมนต์เสริมผมได้เลยนะ และที่นิยมใช้กันที่สุดก็จะเป็นของใช้บอล3ครับ ที่เป็นขวดสีเขียว คือเขาจะมีคุณสมบัติทั้ง Food Contact แล้วก็สามารถกันน้ำได้ครับ ส่วนแว็กเนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น Food Grade หรือ Food Contact ได้หมดครับ แต่ถ้าขี้เกียจหาข้อมูลก็ใช้เหมือนผมก็ได้ครับ ผมใช้ของ Archimedes อยู่ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเขียงไม้ End grain 3D อันนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์อะไรนะ อย่ากลัวว่าแบบเราใช้งานแล้วมันจะเป็นรอยมีดอะไร เพราะว่าเหตุผลที่ทำ end grain เนี่ยก็เพื่อลดรอยมีดนี่แหละครับที่เราใช้งานเนี่ยทำเสร็จแล้วก็เวียนหัวกับลายไม้จัดเลยครับเลเวลความยากก็ถูก up ขึ้นมาอีก 1 ระดับจากตัวก่อนที่เป็นเขียงไม้ลายซิกแซกที่ผมทำไปครับงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนนี่ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบอีกทีนะครับส่วนแชทไม่ต้องดันนะครับถ้าพี่ทักผมซ้ำมาเนี่ยคือพี่จะถูกเด้งเหมือนไปเริ่มต้นใหม่เลยครับเพราะผมไล่อ่านจากด้านล่างขึ้นมานะครับคือตอนนี้message มันเยอะมากๆเลยครับใจเย็นๆกันนะครับก็เอาไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปนะครับ